ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังมาติดตามเรื่องราวของน้ำจิ้มครับคุณผู้ฟังครับไม่ว่าจะคนไทยคนจีนหรือเอาง่ายๆคือคนในภูมิภาคอุษาคเนย์เนี่ยแหละครับชอบต้องมีอะไรจิ้มจิ้มกันเนี่ยแหละคือ เราต้องมีอุปกรณ์เพื่อใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยนะครับในการจิ้มกันจิ้มนู่นจิ้มนี่น้ำจิ้มรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสมันรสอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็เหมาะกับอาหารแต่ละชนิดด้วย เรียกกันแบบตรงไปตรงมาก็คือนี่เป็นวัฒนธรรมการกินเลยล่ะครับน้ำจิ้มเป็นเรื่องสำคัญบนโต๊ะอาหารนะครับแต่น้ำจิ้มที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มที่มาเป็นน้ำน้ำแล้วต้องมานั่งผสมมาทำนู่นทำนี่ครบองค์ประกอบต่างๆถึงจะเสิร์ฟกันแต่มันเป็นผงครับคุณผู้ฟังเป็นน้ำจิ้มผงที่พร้อมทานเดี๋ยวพร้อมทานอย่างไรต้องถามกันนะครับว่าแกะซองออกมาฉีกเสร็จแล้วทานอย่างไรทำอะไรอย่างไรนะครับแต่ที่สำคัญคือไอเดียนี้บรรเจิดจริงๆครับคุณผู้ฟังต้องถามเจ้าของไอเดียเลยนะครับว่าที่มาที่ไปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับสนทนาพูดคุยกับคุณภูเบศรรัตนวิมลนะครับหรือว่าคุณบอสนะครับเป็นหนึ่งในเจ้าของน้ำจิ้มผงตราลุงหน่วยครับคุณบอสคุณภูเบศรอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณบอสครับ
สวัสดีครับคุณเอกลักษณ์ครับ
โอ้ยผมตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากคือน้ำจิ้มที่เป็นผงอันนี้ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่บรรเจิดจริงๆนะครับคุณบอส ต้องถามอย่างนี้ก่อน
ครับผม
ที่มาที่ไปไอเดียนี้มาอย่างไรครับคือปกติเราก็โอ้โหนึกถึงน้ำจิ้มก็น้ำพริกน้ำปลาเอ่ยน้ำจิ้มแจ่วเอ่ยน้ำจิ้มอะไรซึ่งต้องมานั่งทำกันสดๆกันตรงนั้นเลยนะแต่นี่ไม่ต้องแล้วทั้งหมดอยู่ในถุงเลยมันมายังไงไปยังไงครับคุณบอสครับ
ครับก็มันเกิดจากไอเดียที่เรา จุดเริ่มต้นที่มาจากในห้องเรียนครับผมทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ในวิชาเรียนหนึ่งอะครับ
โอ
แล้ว
้
ใช่ครับแล้วเหมือนกับณตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้จริงจังว่าเราอยากจะทำธุรกิจนะฮะแต่ว่าแต่โอกาสมันมาถึงเหมือนเขาก็ให้ทำอาจารย์ให้ทำแบบโปรเจกต์ส่ง
ครับ อ่า
โดยให้มันมีหัวข้อว่ามันต้องมีนวัตกรรมอะครับ
อืมอืม
แล้วทีนี้ระหว่างนั้นคือเราคิดไม่ออกเลยว่าเราจะทำอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมดีแต่ว่าเราอยากจะทำให้มันเกี่ยวกับอาหารเพราะว่าเรามีความชอบในการทานอาหารแซ่บๆอร่อยๆอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ครับ แล้วก็พวกเราก็คือทีมคนที่เรียนด้วยกันนะฮะคือเขาก็ไปนั่งกินร้านอาหารพวกอาหารอีสานอาหารซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเจ้าประจำที่เราชอบไปกินกันแล้วเราก็เลยเกิดไอเดียว่า
ครับ อ่าอ่า อ่า
เออพอมันอร่อยแล้วแบบเนี้ยเราอยากทำให้มันแบบ เป็นสินค้าที่มันมีความแมส
อ่า
เข้าถึงคนได้โดยที่เราสามารถกระจายความอร่อยของตัวสินค้าเนี้ยไปให้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไปหาว่าเราทำน้ำจิ้มยังไงให้มัน
อืม อืม
ให้มันมีนวัตกรรมอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไปหาข้อมูลไปศึกษาปรึกษาอาจารย์ในภาค
ครับ อืมอืม
food sci อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เลยรู้แล้วว่าโอเคมันสามารถแปรรูปได้เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะทำหัวข้อนี้แหละจนกระทั่งเราไปได้ทุนนะครับจากธนาคารออมสิน
อืม อืม อ๋อ
ในการต่อยอดทำ เหมือนกับเราไป pitching เพื่อรับเงินทุน
ครับ
ในการทำไอตัวไอเดียเราเนี้ยให้มันเกิดมาเป็นตัวสินค้าต้นแบบครับ
อ่าอ่า ครับ
มันก็เลยทำให้เราทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นสินค้าที่มาตรฐานพร้อมส่งออก
อืมอืมโอ้ยนี่ฟังดูเหมือนง่ายๆแต่จริงๆคือผมมีคำถามระหว่างรายทางเลยนะคือไปนั่งทานร้านอาหารประจำร้านที่ว่านี่คือร้านลุงนวยด้วยนะ
ครับผม
<laughs> แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ร้านอาหารไม่ใช่ศูนย์อาหารลุงนวยนะครับผมที่โอเคแต่ว่าร้านที่เราไปกินกันมันอยู่แถวแถวปทุมธานีแถวโซนย่านนั้น
ก็ อ่า อ๋อ
แล้วเผอิญว่าร้านเขาก็ชื่อคล้ายๆกันนี่นะครับเขาชื่อแบบเหมือนร้านอาหารลุงอำนวยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราไปนั่งทานที่ร้านนั้นแล้วเราเกิดเป็น
อ่าอ่าอ่า อ๋อ ครับ
inspiration อ่ะเหมือน
อ่าอ่า
inspire เราให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากทำตัวเนี้ยเราก็เลยเหมือนตั้งชื่อเพื่อเป็นแบบ
อืม
ให้เพื่อให้เกียรติกับไอเดียที่มันเกิดขึ้นนะจุดนั้น
อ่าอ่า พอเกิดที่ร้านนี้แหละ
มันก็เลยเกิดกลายเป็นชื่อนี้ครับใช่
เออเออแต่ฟังดูเหมือนง่ายคืออ้าวถ้างั้นก็ทำน้ำจิ้มแล้วก็เอาน้ำจิ้มมาทำให้แมสหน่อยทำให้เป็นผงพร้อมจะทานนี่ดูเหมือนง่ายๆเลยแต่ว่าระหว่างรายทางนี่ผมมีคำถามเยอะแยะเลยนะคือแปลว่าถึงจะมีเงินทุนอ้าวมันทำอย่างไรแล้วสูตรนี้จะต้องเป็นอย่างไรแล้วทำยังไงให้มันเป็นผงแห้งๆเนี่ยแล้วพร้อมทานแล้วเก็บไว้ได้ด้วยแล้วฉีกซองมาสามารถทานได้เลยกระบวนการพวกนี้แหละครับทำยังไงครับถึงออกมาเป็นนวัตกรรม
โอ้โห ใช่ใช่ มันเกิดจากการที่แบบอย่างแรกก่อนเราต้องไปศึกษาก่อนว่าไอ้ธุรกิจประเภทอาหารแปรรูปเนี่ย
อืม
มันตลาดปัจจุบันในบ้านเราเป็นยังไง
อ่าฮะ
ง่ายๆครับทำ Google Search Google เลยครับแล้วก็เริ่มเข้าไปหาทางข้อมูลจากทางภาครัฐ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยครับเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเทรนด์มันกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วเราก็เริ่มรู้แล้วมันทำได้
อื ม อืมอืมอืม
แล้วพอเราไปศึกษาทั้งในเน็ตทั้งอาจารย์
ครับ
ในภาคอาหารอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าเทคโนโลยีที่ใช้
อืม
มันจะเป็นเทคโนโลยีอะไรซึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยี freeze dry ครับผมที่มีการแปรรูป
อืม ครับ
ตัววัตถุดิบเนี่ยวัตถุดิบปรุงน้ำจิ้มทั่วไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า เหมือนมาอบแห้งเพื่อบดอะไรนี่มีกระบวนการในการทำละ
หอมแดง ใช่ครับซึ่งการเอามาอบแห้งตรงเนี้ยเราต้องอบแห้งเพื่อไม่ให้คุณค่า
อืม อืม
ทางอาหารกลิ่น
อ่า
รสชาติลักษณะเนี่ยต่างจากเดิม
ต้องคงเดิมด้วย
ใช่ครับเราต้องคุมให้ได้มากที่สุดให้มีความคงเดิมให้มากที่สุดครับเราก็เลยจบที่เทคโนโลยีเหล่านี้
อืม ครับ อืม
แล้วก็เลยแปรรูปมันให้กลายเป็นผงก็เปรียบเสมือนการทำตัวชิ้นๆเนี่ยให้กลายเป็นผงทั้งหมดซะเพื่อให้
ครับ อืมอืมอืม
เป็นแบบแห้งและพกพาสะดวกและปรุงง่ายครับผมแต่ในขณะเดียวกันจุดเด่นของน้ำจิ้มตัวนี้ครับมันก็ผมก็จะต้องมีการแปรรูปอีกแบบหนึ่งเพื่อให้มันกลายเป็นตัวเนื้อเป็นชิ้นๆด้วยเหมือนกันเนื้อพริก
ครับ อืม อืม อืม
เนื้อต้นหอมเนื้อหอมแดงพอเวลาผสมน้ำแล้วมันจะได้
อ๋อ
ลูกค้าจะได้รู้สึกว่าเออมันเหมือนปรุงสดเลยนะ
เหมือนกลับมาแล้วเป็นหอมแดงให้เห็นเห็นด้วยนะ
ใช่มันจะมีทั้งแบบชิ้นและแบบผงผสมกันนะครับมันก็เลยจะเกิดความเหมือนปรุงสดหน่อย
อ่า อ่าอ่า ครับ
เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกแบบไม่
อ่า
เอ๊ะไม่แปลกใจครับผม
ครับอันนี้ฟังดูพอจะเข้าใจแล้วว่ากระบวนการของเครื่องจักรนี่มันช่วยทำให้เรื่องพวกนี้มันง่ายขึ้นนวัตกรรมทำให้เรื่องพวกนี้ง่ายขึ้นแต่คำถามก็คือมันต้องอร่อยด้วยสูตรล่ะครับ <laughs> สูตรมายังไง
อ๋อ โอ้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเมื่อสัก3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เราหาข้อมูลทั้ง
อ่า
ครอบครัวเรานี่แหละคุณแม่เราชอบทำอาหารคุณแม่เพื่อนชอบทำอาหารแล้วเราก็ดูสูตรจากในอินเทอร์เน็ตตามร้านอาหารดังๆหรือเว็บไซต์ทั่วไปเราเริ่ม
ครับ อ่า ครับ
search เลยว่าโอเคมันมีน้ำจิ้ม
อืม
กี่ประเภทอย่างผมทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแจ่วแบบผงเนี่ยครับผมก็ต้องไป
อ่าฮะ
search ละต้องไปหาข้อมูลเพิ่มว่าไอ้ส่วนประกอบหลักๆที่มันจะต้องมีเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างแล้วมันเป็นไปได้ไหม
ครับ อืม
แล้วอันไหนที่มันควรจะเอาเข้าหรือเอาออกเอามาใช้อย่างเงี้ยครับว่าเอ้ยมันจะเข้ากับการทำให้มันเป็นแห้งอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับแน่นอนว่าเราก็ต้องมีการไปออกบูธเราก็ต้องมีการทำวิจัยรสชาติกับทางสถาบันที่น่าเชื่อถือ
อืม ครับ
เพื่อมันเป็นรสชาติว่าเราสามารถพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นรสที่คนไทย
อืมอืม
ส่วนใหญ่ชื่นชอบ
มันต้องมีเสียงสะท้อนมาเพื่อมาปรับปรุง
แบบเนี้ยครับ ใช่ครับเราก็ปรับมาแบบแทบจะทุกปีอะครับจนกระทั่งมันเริ่มจะเป็นตัวที่จะสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับตอนนี้
อืม ครับ อ่าเพราะสองตัวนี้สำคัญเลยนะตัวที่พูดถึงเนี่ยคือน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยคือซีฟู้ดที่ไหนๆก็เหมือนกันอ่ะถ้าว่ากันมันก็วัดกันที่ความสดอย่างเดียวเนี่ยแหละหมูย่างที่จะมีน้ำจิ้มแจ่วเนื้อย่างที่จะมีน้ำจิ้มแจ่วนี่เหมือนกันตัวเนื้อกับตัวหมูกับสูตรในการหมักแต่ว่าตัวที่ชูรสเลยคือน้ำจิ้มสองตัวนี้สำคัญมากแล้วมันจะเพิ่มรสชาติของอาหารที่ธรรมดาธรรมดาเท่าๆกันเนี่ยให้สูงขึ้นไปได้อีกด้วยนะอันนี้สำคัญมากเลยพอเสร็จแล้วทำแล้วเราได้สูตรเรียบร้อยแล้วกระบวนการเสร็จแล้วส่งอาจารย์แล้วด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
ทำธุรกิจละทีนี้ ขยายยังไงทำยังไงกันครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้คือเราเป็นวิศวกรทำงานประจำกันครับ
นั่นสิไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารด้วยนะ
แล้วเรา <laughs> แต่มันก็มีความชื่นชอบบางอย่างที่เราเคยมีความฝันเล็กๆว่าเราอยากจะมีสินค้าของตัวเองเนี่ยวางบนเชลฟ์ในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้าง
ครับ
อยากรู้ว่ามันยากแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาทำจริงๆนะฮะ
อืม
มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับในขณะเดียวกันมันก็ไม่ง่ายคือเราก็ต้องมีความรู้ก่อนเราก็ไปหาความรู้เพิ่มตามสถาบันที่เขามีการอบรมต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับแล้วก็เพิ่มความรู้มาเรื่อยๆครับแล้วก็ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆเพิ่มความรู้ตัวเองอะไรเงี้ยการเข้าถึงลูกค้าการทำการตลาดอะไรแบบนี้ครับเราก็เลยโอเคแหละมันก็เลยเป็นที่มาว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไป
อืม อืมอืม ครับ อืม ครับ
หาเงินทุนจากภาครัฐเหมือนเดิม
อ่าอ่า แต่ตรงนี้ยืนยันเลยนะว่าโปรเจกต์นี่ไอเดียมันเจิดจริงคือยื่นขอทุนเนี่ยครั้งแรกก็ได้ครั้งที่สองก็ได้คือมีการสนับสนุนทุนมาโดยตลอดเหมือนกันแต่ว่าเขาเห็นช่องทางว่ามันเติบโตได้จริง
แล้วเราก็มาจด ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะเราต้องการเพื่อให้แน่ใจว่าคือผมเป็นคนที่ชอบเสี่ยงก็จริงแต่เราก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเราไม่ได้มีเงินทุนมากมายผมก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้
อ่า อ่า
SME อะครับว่า
ครับ
ถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุน ของส่วนตัวเยอะขนาดนั้นก็ได้ถ้าเราไม่อยากจะเสี่ยงมากไปนะครับในช่วงสถานการณ์
อืมอืม เพราะมันมีช่องทางให้ไปขอการสนับสนุนได้
ใช่ครับเรามีช่องทางสนับสนุนจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยครับค่อนข้างเยอะมาก
อ่า ครับ
นะครับผมแล้วเราก็ค่อยมาทำไปเรื่อยๆดีกว่าอย่างนี้ก็ได้ครับผม
อืม ครับอ่ะนี้ลงตัวเลยในนวัตกรรมไอเดียบรรเจิดมีทุนสนับสนุนจนกระทั่งต่อยอดในเชิงธุรกิจได้วันแรกที่ออกสู่ตลาดเราไม่พูดถึงชิมกันเองลองกันเองจนก่อนปรับสูตรแล้วนะออกตลาดมาเสียงตอบรับยังไงวันแรกๆเลยเพราะมันน่าจะโอ้โหตื่นตาตื่นใจเลยนะ
ครับผม คือตอนครั้งแรกสุดที่เอาไปออกบูธเนี่ยฮะมันเป็นทุนแรกที่เราได้รับมาแล้วเราก็ไปออกบูธที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับผม
อ่าอ่า
ในณวันนั้นเมื่อสักเกือบ4 ปีที่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ทุกคนก็แปลกใจแล้วก็ว้าวว่า มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอตอนเนี้ยคือในบ้านเรามันมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยคือก็ได้รับความทั้งข้อแนะนำทั้งข้อติคำชมอะไรเงี้ยเราก็ได้รับมากมายคำติก็อาจจะมีบ้างเช่นแบบว่าเราจะต้องทำการตลาดให้คนไทยเนี่ยรู้จักมากขึ้นนะเพราะคนไทยเรามีวัฒนธรรมในการทานน้ำจิ้มแบบเหลว
ครับ อ่า อืมอืม ใช่ใช่เราชอบจิ้ม
อยู่เสมอแต่เราต้อง present ความเป็นจุดเด่นตรงนี้ให้เขาเห็นนะว่าอ๋อมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มัน
อ่า ครับ
สำหรับคนที่รักความสะดวกสบายสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวสาย
อืมอืม
camping สายเดินทางต่างประเทศประมาณนี้ครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ คือถ้าอยู่ในประเทศมันอาจจะยังไม่ได้หนักหนามากแล้วแต่ไปต่างประเทศนี่แบบโอ้โหนี่ทีเด็ดเลยนะ
เราก็ โอ้โหใช่ใช่เพราะว่าวัตถุดิบของบ้านเราไปเมืองนอกก็
อ่า
ราคาสูงเหมือนกันแล้วก็การเข้าถึงก็บางประเทศบางเมืองก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับเขาเลยรู้สึกว่ามันจำเป็นต่อชีวิตเขาซึ่งการที่เราไปออกบูธเนี่ยเราก็ได้รับ
ใช่ ครับ อืม
feedback ตรงนี้เราก็เลยไปรู้ด้วยว่าลูกค้าหลักของเราเนี่ย
อืม
จะต้องเป็นกลุ่มส่งออกซึ่งเป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างชาติที่ชอบอาหารไทยแน่นอน
อื ม อ่านี่โหยหากันเลยล่ะรสชาติที่คุ้นลิ้นเนี่ย
อย่างเงี้ยครับเราก็ ได้ ใช่ครับเราก็เลยได้ตรงนี้มา
<laughs> ต้องถามตรงๆคุณบอสคือโอเคหลายคนก็มีคำถามละคนที่ชอบทานซีฟู้ดเนาะน้ำจิ้มมันต้องสดใหม่มะนาวหอมจริงๆไม่ใช่มะนาวขวดคำถามคืออันนี้เป็นผงเนี่ย มันใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันกับไอ้ที่ทำสดๆกันแค่ไหนอย่างไรครับ
ณวันแรกเนี่ย
อืม
ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเหมือนขนาดนั้นครับ
อ่า
แต่พอเรารับ feedback มาเรื่อยๆเราเริ่มรู้แหล่งผลิตจากภาคเกษตรกรรม
อ่า ครับ
ว่าต้นทุนและวัตถุดิบที่ดีมันจะต้องเป็นในช่องทางไหนบ้าง
อืมอืม
เราพอเราเริ่มทำธุรกิจไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มมีเพื่อนมีเครือข่ายผู้ประกอบการด้วยกันที่จะช่วยสนับสนุนหรือแนะนำ
ครับ
ช่องทางในการเอามาทำผลิตเพื่อให้ได้สินค้าน้ำจิ้มผงที่มันสมบูรณ์มากขึ้นครับเราก็เลยปัจจุบันนี้เราก็เลยมีการปรับปรุงเพื่อให้ได้มะนาวแท้
อืม อ่า
นะครับที่เป็นในการแปรรูปออกมาแล้วเฮ้ยความเป็นมะนาวกลิ่นหอม
มันต้องหอม
กลิ่นหอมกลิ่นเปรี้ยวความเปรี้ยวแล้วยังไม่เปรี้ยวโดดจนเกินไปแล้วมีความหวานปลายๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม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 
มันก็เราก็สามารถที่จะค้นพบแล้วครับตอนนี้
โอ้ยน้ำลายไหลเลยได้ยินอย่างนี้นะ <laughs> แล้วผมดูรูปไปด้วยนะใกล้เคียงมากมันคือฉีกซองแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยใช่ไหมคุณบอส
ใช่ครับใส่น้ำอุณหภูมิห้องทั่วไปได้เลยครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีของเราในปัจจุบันตอนนี้
อืม ครับ
ผงของน้ำจิ้มเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมากแล้วครับ
อืมอืม
คือสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยเวลาเราทำผงอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ต้องคุ้นเคยกับคำว่าต้องใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ แล้ว
เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนมัน
ก็จะเป็นผงๆอย่างนั้นน่ะไม่ เป็นหน้าตานี่ผมดูจากรูปนะที่ละลายน้ำมาพริกยังเป็นเม็ดพริกให้เห็นนะมีสีแดงมีหอมมีอะไรต่ออะไรเหมือนเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเราพยายามทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าโอเคมันเป็นหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งที่ลูกค้าอยากจะเลือกโอเคเราพูดตรงๆว่าเราไม่อยากไปแข่งกับคนที่เขาปรุงสดเก่งๆอร่อยๆมากมายแซ่บๆแต่เราอยากเป็นทางเลือกหนึ่งให้คนที่เขาชอบความสะดวกหรือเขาไม่มีรสมือดีในการปรุงหรือเขาที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศที่เขาอยากจะสะดวกอย่างเงี้ยเราอยากเป็นทางเลือกตรงนั้นให้เขาครับ
ครับ อืม อ่าอ่าอ่า ครับ อืม อ่าใช่ มันทดแทนได้ คือถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันก็หาร้านอร่อยมีรสมือดีๆอ่ะเยอะแต่ตัวนี้จะทดแทนในเวลาที่เราไม่ได้ไปที่ร้านนั้น
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
หรือต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วโอ้โหถ้าใครเดินทางต่างประเทศยาวๆไกลๆนานๆเนี่ยจะรู้เลยนะ
ใช่
คืออาหารเขามันไม่ได้ถูกปากถูกลิ้นคนไทยอ่ะที่เราชอบรสจัดจ้านรสอะไรเนาะอันนี้จะมาตอบโจทย์ได้เหมือนกัน ฟังถึงตอนนี้แล้วตอนนี้เราทำการตลาดในเมืองไทยเข้าใจว่าน่าจะ กระจายไปในหลายช่องทางที่สามารถซื้อหาได้แล้วใช่ไหมครับยังไม่รวมถึงตลาดต่างประเทศนะคุณบอสครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ในไทยเรามีช่องทางในการถ้าสนใจจะซื้อตรงไหนยังไงได้
อ่าก็ปัจจุบันเรานะครับเริ่มเราตกมาเราวางจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับ
อืม
ออนไลน์เราเนี่ยมีทั้งใน Shopee นะครับมีทั้งในเว็บไซต์ของเพจ
ครับ อืม
เว็บไซต์ของแบรนด์แล้วก็ Facebook Page นะครับน้ำจิ้มผงตาลุงนวยนะครับ
ครับ
search ได้เลยนะครับแล้วก็ เรามีทางออฟไลน์เราเริ่มมีซุปเปอร์มาร์เก็ตตั้งฮั่วเส็งนะครับตั้งฮั่วเส็งแล้วก็เร็วๆนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราน่าจะได้พบกันในท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตกับวิลล่ามาร์เก็ตครับผม
อืม โอ้ยก็ในห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวต่อจากนี้เดินเข้าไปจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าเอาสะดวกสะดวกเลยตอนนี้ช่วงโควิดยิ่งสะดวกเลยนะหลายคนคุ้นชินกับการสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นี่ผมเข้ามาดูละในเพจเนี่ยนะครับน้ำจิ้มผงตราลุงหน่วย
ใช่ครับ
search ปุ๊บขึ้นปั๊บเหมือนกันเข้ามาก็เห็นตัวน้ำจิ้มเลยมีขนาดเป็นซอง30กรัมเป็นกล่อง90กรัมเนาะ แล้วก็อุ้ยน่าสนใจมีหลายหลายตัวเหมือนกันนะครับตอนนี้เรามี2ตัวหลักๆก็คือน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับคุณบอสครับ
ใช่ครับมีสองสูตรครับแล้วก็มีสองขนาดครับแบบซอง30 กรัมกับแบบกล่อง90กรัมแบบใหญ่หน่อย
อ่า ครับราคาพอได้เลยนะไม่ถือว่าแพงเลยนะคุณบอส
ใช่ใช่ครับถ้าเทียบกับเทคโนโลยีที่เราใช้ความสะอาดได้มาตรฐานอย.
อืม
โรงงานได้ GMP HACCP ทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้วครับก็คือ
ใช่ครับ
ลูกค้าจะสบายใจได้ว่าโอเครสมันนิ่งแล้วก็มีมาตรฐานที่ปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม ผมชอบ keyword จริงๆแค่ฉีกซองผสมน้ำอุ่นคนให้เข้ากันก็ทานได้ทันทีเป็นน้ำจิ้มยุค 6G แล้วนะ
ใช่ครับคือบางทีรู้สึกว่าเป็นน้ำจิ้มยุคใหม่แล้วอ่ะตอนนี้ใช้น้ำผสมคน
<laughs> แล้วที่ชอบอีกตัวหนึ่งคุณบอส
ยุคทันสมัยนี้ต้องพกตัวนี้เลยครับประมาณนี้
ครับ คุณบอสแล้วชอบอีกอันหนึ่งก็คือไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะ
ใช่ครับเราสามารถจะเก็บได้เนี่ยประมาณ1
อ๋อ ครับ
ปีนะครับนับจากวันผลิตเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องใส่วัตถุกันเสียแล้วก็ไม่ใส่
อืมอืม
MSG เลยครับ
ใช่ครับอยู่ในแพคเกจจิ้งสวยงามปิดสนิทผนึกอย่างดีนะครับต่างประเทศล่ะคุณบอสโกอินเตอร์กันไปถึงไหนยังไงแล้วครับ
จริงๆกลุ่มลูกค้าหลักของเราจะมองไปที่กลุ่มคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและต่างชาติที่ชอบอาหารไทยใช่ไหมครับ
อ่า
แน่นอนว่าปัจจุบันนี้เราเริ่มวางจำหน่ายที่ตะวันออกกลางก่อนที่ดูไบกับบาห์เรนืนะฮะพอดีมีโอกาสได้เข้า
อ ม
business matching ร่วมกับทางเจ้าของของร้านค้าที่ดูไบกับบาห์เรนนะฮะ
ครับ อืมอืมอืม
เราก็เริ่มส่งออกเข้าสู่เดือนที่3แล้วครับ
อื
แต่ว่าลูกค้าเป้าหมายที่เราจะทำด้วยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นประเทศออสเตรเลียแล้วก็เป็นอเมริกาครับผม
ม ครับโอ้จริงๆไปได้ทั่วโลกเลยล่ะถ้าเป็นสูตรสองสูตรนี้นะ <laughs> แล้วมีโอกาสที่จะขยับเพิ่มน้ำจิ้ม
ใช่ใช่
รสชาติใหม่ๆแปลกๆอีกหลายๆอย่างเพิ่มเติมจากนี้ไหมครับนอกจากน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเนี่ย
มีครับอย่างแรกเลยมันต้องมีน้ำจิ้มตัวนี้แน่นอนคือต้องเป็นพวกบาร์บีคิวกับสุกี้อ่ะ
อ่า
ต้องมีตัวนี้แน่นอนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่คนไทยเนี่ยขาดไม่ได้อยู่แล้วในการกินปิ้งย่างหรือชาบูอย่างเงี้ยในต่างประเทศ
อ่า
เราต้องมีครับอยู่แม้กระทั่งแบบไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์กับเพื่อนๆอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่า
ก็แค่พกไปซองสองซองแค่นี้ฮะก็
ใช่ใช่
สามารถสนุกได้โดยไม่ต้องไปพกมะนาวพก
อ่าอ่า
พริกพกโอ้เกลืออะไรเยอะแยะเราพกซองดีกว่า
โอ้ยผมนึกไปถึง น้ำจิ้มผงที่เป็นต้มยำฉีกซองทำได้หรือผงลาบอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้โหต่อยอดได้อีกเยอะเลยให้กำลังใจคุณบอส
แล้วเราสามารถไปทำสูตรอื่นๆได้อีกด้วย
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่ให้กำลังใจคุณบอสแล้วก็เติบโตนะแล้วก็โกอินเตอร์เอาให้ระดับโลกแบบติดตรึงตราใจกันเลยนะ
ได้ครับผม
ครับส่งกำลังใจครับคุณบอสครับเอาไทยไปอินเตอร์เนาะ
ได้ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณเอกลักษณ์ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับคุณบอสครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบอสนะครับคุณภูเบศรรัตนวิมลครับหนึ่งในเจ้าของน้ำจิ้มผงตราลุงนวยครับคุณผู้ฟังครับช่องทาง search ง่ายๆน้ำจิ้มผงตราลุงนวยเข้าไปหรือ search คำว่าน้ำจิ้มผงตราลุงนวยเนี่ยครับมันมีช่องทางออนไลน์เยอะแยะเลย Shopee นี่มีหมดเลยนะครับลองดูครับราคาใช้ได้ไม่ได้แรงเลยนะครับแล้วก็ลองดูว่ารสชาติจะถูกปากถูกใจคนไทยอย่างไรนะครับแต่แน่นอนคือมันทดแทนได้แน่ๆในกรณีที่เราไม่มีของเหล่านี้นะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ